ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มีเลสหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ น้ำหนัก 4 บาทนะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ครับ เดี๋ยวชมด้านในนะครับ อันนี้ป้ายแดงเลยนะครับ ไม่เคยผ่านการใช้งาน นำมาให้ชมกันนะครับวันนี้ นี่ครับ ดูความสวยงามนะครับ สีสันลวดลาย การลงยานะครับ ครับ มีโค้ดด้านบนนะครับ โค้ดอยู่ด้านบน นี่ครับ ด้านข้างนะครับ ครับ น้ำหนัก 4 บาทนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์ครับ สายเดิมครับ ไม่เคยตัดเลยนะครับ ด้านหน้าด้านข้างนะครับ ศึกษานะครับ ศึกษาและสะสมไปด้วยกัน ของหายากเลยนะครับ ของวัดตะโกทุกรุ่นนะครับ ของหลวงพ่อดีทุกรุ่น นี่ครับ รูปด้านหลังนะครับ โค้ด ตอกโค้ด run number นะครับ ชัดเจน นี่ครับ เลสหลวงพ่อรวย รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ น้ำหนัก 4 บาท ป้ายแดง ศึกษาไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าไม่ชัดต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ